อ่าทีนี้มีบ้านแล้วนะฝั่งนู้นนะผมเรามีคนขุดแร่สองคนอ่าขอบอกให้เราทำยังไงก็ยังสอนเล่นอยู่ดีนะผมดังนั้นต้องมีทหารก่อนว่าไม่ได้ว่ะทหารรักษาพระองค์ต้องมา <laughs> อ่ามีคนขุดแร่ด้วยโอ้โหเงินอุ้ยเงินเรามีเยอะมากเลยนะ แต่ว่าแสดงว่าเงินมาสะสมนะผมที่จากที่ผมดูนะโอเคก็มีสักห้าตัวมีนักธนูด้วย archer นะผมโอเคอ่าคนขุดแร่มีให้เยอะ max แล้วนะผมโอเค <laughs> จะไม่กลัวหรอกเอาออกมาเรื่อยๆนะผมอุ้ยแต่มันมีเสื้อเกราะนะเรายังไม่มีเสื้อเกราะเลยมันมีดาบด้วยอ่ะโอ้อันตรายจะจัดเลยจริงๆอ่าแต่ว่าเราไม่กลัวหรอกเรามีนักธนูอันแสนเก่งกาจของเรา <laughs> ต่อสู้มันยันข้าศึกเอาไว้ยังไงเราต้องเอาชนะได้อยู่แล้วมา อ่าก็อ่ามันไม่ได้บอกว่าเราสร้างเจ็ดคือเรากดสร้างปุ๊บมันออกมาเลยนะไม่ต้องรอดีเลยนะผมดังนั้นการใช้เงินมันก็เลยจัดจัดอยู่นะผมบุกเลยให้มันรู้ว่าเรานี่มันแข็งแกร่งมากโอเค <laughs> มีต้องเก้าตัวกูไม่ตายง่ายๆหรอกพวกมึงเตรียมมวยได้เลย <laughs> เฮ้ยจอก็อ่าหมุนไปตามไอ้นี่ด้วยเหมือนกันนะผมอ่าเราจะขยายจอยังไงอ่ะเอ้ยให้มันใกล้ชิดหน่อยได้เออ <laughs> ใครอ๋อซูมเข้ากับซูมออกนะผมโอเคผมเข้าใจแล้วอ่าดังนั้นต้องซูมซะหน่อยเฮ้ยไม่ได้ว่ะฝั่งมันก็ออกมาเรื่อยๆเลยว่ะอืมแต่เรามีคนขุดแร่อยู่เงินเป็นหมื่นเงินเยอะแยะเชื่อเลยการบุกครั้งนี้ ต้องเกิดประสิทธิผลโจมตีมันเข้าไปโอ้โหนักธนูก็ซาวใหญ่เลยอะซาวแท็กซาวเช็คกันไง <laughs> โอเคมึงพังแน่อ่า เป็นบ้านคนขุดใช่ไหมอู้มันง่ายว่ะอย่างนี้อ่าถ้าเราเราเสียหนึ่งพันนี่เราบวกสิบตัวฟรีเลยใช่ไหมอ่าเป็น skill ใช่ไหมโอเค อ่าโจมตียับยับโอ้โหมีหมื่นสองแล้วนะผมดูดิยอดเงินมันสะสมหรือเปล่าผมว่ามันน่าจะสะสมนะ เออจึมได้ห้าร้อยนะผม